ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Phoenix Mercury เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Las Vegas Aces ครับโดยผลงานเกมล่าสุดของ Phoenix Mercury ครับ ก็พ่ายแพ้กับทีมแกร่งอย่าง Minnesota Lynx คาบ้านครับจบไปด้วยสกอร์ เจ็ดสิบหกต่อแปดสิบเก้า ครับ โดยเกมในนั้นครับ Phoenix Mercury rebound ได้ค่อนข้างดีครับใกล้เคียงกับ Minnesota Lynx ครับแต่ทางด้านการยิงลูกสามคะแนนครับสู้ทางด้าน Minnesota Lynx ไม่ได้ครับสุดท้ายก็แพ้ไปในช่วงท้ายเกมครับ ก็พยายามสู้แบบที่สุดแล้วนะฮะ ส่วนผลงานของทางด้าน Las Vegas Aces ครับก็กลับมาเก็บชัยได้ครับ โดยการเปิดบ้านเอาชนะ Atlanta Dream ได้ค่อนข้างขาดลอย แปดสิบสามต่อเจ็ดสิบสอง ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น เอ เจ Wilson ยี่สิบหก แต้ม สิบหก rebound ครับเป็น double double rebound ได้เยอะจริงๆครับส่วนทิฟฟานี่เฮครับที่เพิ่งย้ายมาจากซันครับมี ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound เป็น double double เช่นกันครับแล้วก็เคลซี่พลัมครับสาวสวยประจำทีม สิบแปด แต้ม สอง rebound สุดท้ายลาสเวกัสเอาชนะไปได้แบบไม่ยากครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Mercury point guard ยังคงใช้นาตาชาคราวครับ ดวลกับแจ็คกี้ยังครับตำแหน่งนี้สูสีครับมีดีคนละอย่างแต่ส่วนตัวชอบยังมากกว่าผู้เล่นในตำแหน่ง shooting guard มือยิงสามคะแนนฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Mercury เป็นเดน่าโทรซี่ครับก็เป็นจอมเก๋าคนหนึ่งของลีกครับดวลกับเคลซี่พลัมครับคู่นี้ก็ถือว่าสูสีครับแต่ส่วนตัวก็ยังชอบทีมเยือนมากกว่าครับเคลซี่พลัมสวยและดุดันส่วน small forward ครับ เจ้าบ้านเป็นโซฟีแคนนิงแฮมในตำแหน่งนี้ดวลกับอาริชาคราครับทั้งสองคนไม่โดดเด่นทั้งคู่ครับฝีมืออยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ส่วน power forward ครับ เอ เจ Wilson rebound ได้เป็นกระบุงครับดวลกับมหาเทพอย่างเคลียร์คอปเปอร์ดีกรีติดทีมโอลิมปิกกันทั้งคู่ครับแต่ส่วนตัวผมชอบ เอ เจ Wilson เล่นมากกว่าครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับเป็นเคียร์สโต๊กครับของทีมเยือนครับดวลกับเจ้าบ้านคือบริตนี่กรินเนอร์ครับ ก็ตำแหน่งนี้ครับมองว่าเจ้าบ้านสู้ได้ครับทีมเยือนไม่ได้เป็นต่อ นี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้าน Phoenix Mercury ประกอบไปด้วยนาตาชาคราว ไดอาน่า เทอร์ซี่ โซฟี คันนิงแฮม เคเลีย คอปเปอร์ และบริตนีย์ เกรนเนอร์ ส่วนทีมเยือนอย่างลาสเวกัสเอซแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วครับ ทีมอันดับ สอง ในสายตอนนี้ครับ ประกอบไปด้วยแจ็คกี้ยัง เคลซี่ พลัม อลิชา คลาร์ก เอเจ วิลสัน และเคียสโตกครับ โดยสถิติในฤดูกาลนี้ของลาสเวกัสอยู่ที่ชนะ สิบเก้า แพ้ สิบสอง เกมครับ ก็ไม่ได้ดุดันเท่ากับในฤดูกาลที่แล้วครับ แต่ผลงานก็ยังอยู่ในระดับท็อปอยู่ดีครับ จับคู่ match up ดวลกันในวันนี้ครับ ผมหยิบยกเคเลียคอปเปอร์ครับ ยี่สิบสองจุดสาม แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับ จะได้ดวลกับสาวสวยประจำทีมของลาสเวกัสครับ สิบเจ็ดจุดหก แต้มต่อเกมครับสำหรับเคลซี่พลัมในฤดูกาลนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal ของเคซี่พลัมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเคเลียคอปเปอร์อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการยิงในระยะใกล้ห่วงครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ถ้าว่ากันตามฝีมือของตัวผู้เล่นครับ ผมชอบทีมเยือนมากกว่าครับลาสเวกัสเอสดีกรีระดับแชมป์เก่าครับ และ Phoenix Mercury เองครับก็ยากแล้วนะฮะที่จะได้ไปเล่นเพลย์ออฟครับ อันดับก็ถือว่าก้ำกึ่งครับ ส่วนลาสเวกัสเองครับก็ต้องทำอันดับให้ดีที่สุดครับ ก่อนเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเพื่อความได้เปรียบเวลาเล่นน็อกเอาท์นะฮะ เกมนี้คิดว่าลาสเวกัสเอสน่าจะบุกมาชนะได้เกิน สาม แต้มยืนฝั่งเคลซี่พลัม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ